โอ้บรรยากาศสวยมากนะครับที่นี่ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับ พอดีเรามาช่วงหน้าฝนพอดีครับน้ำแดง อันนี้ก็จะเป็นป้ายประกาศนะครับ อันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ อันนี้จะเป็นแพแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวรอลากแพออกไปข้างนอก
แพเล็กแพตกปลาโดยเฉพาะเลย เปล่า
อันนี้เราก็จะลากแพไปแล้วครับ
เป็นในเหมย
เราก็จะลากไป
นี่เป็นลำ
หมายที่ลุงได้อ่อยไว้ ครับ คืออุปกรณ์บนแพเรา อันนี้จะเป็นสายตะกร้อ เล่นปลาใหญ่
ผมสายหน้าดินครับ
ได้เยอะครับได้เยอะ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ตึงตลอด
เอาแล้วครับ ปลานิลเอ้ยปลาตะเพียน
ตะเพียนเอ้ย กระมัง กระมังหรือตะเพียน
เปลี่ยนเอาสวิงมาช้อนหน่อยดิ เร็ว นี่อยู่นี่บอกอยู่ที่เสานี่นี่นี่
โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ ได้ทอดได้ทอด
นี่ เดี๋ยว
ไม่ฟาวไม่ฟาว
ดึงซะแรง
มาแล้วครับเปิดคลิปมาแล้วครับปากเรา
ขอ แต้มแรกครับปลากระมัง โหไซส์ใหญ่ นี่นะครับยามค่ำคืน
เราก็ยังไม่นอนใช่ไหม
เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ ได้ปลากระทิง ยามฝนหยุด ไซส์ก็ ใช้ได้ครับ ต้มยำ นี่นะครับ <coughs> ได้ปลาขยงธงครับ กินไส้เดือน ไซส์ก็ ใช้ได้อยู่
ผมมีไส้ทั้งไส้เดือนทั้งเม็ดโฟมพี่
นี่นะครับขยงใบข้าว
ไปเอาไปใส่นั่นให้ด้วย
เดี๋ยวรอต้มยำ
มันไม่มีเตาถ่านด้วย
ใครที่มาเที่ยวกรุณาเตรียมมุ้งมาด้วยนะครับ ประมาณพันพันล้านตัว
ไม่มีเตาถ่านนะเรามีเตาถ่านปิดนะเตาถ่าน
มีค่ะเตาถ่านมี
ต้องปิดไฟไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ได้นะ
ปิดเตาถ่านนะ
นี่จะเป็นผลงานนะครับเมื่อคืน ปลากระมังครับแล้วก็ปลาฉลาด เดี๋ยวมาทำกับข้าวครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้า สวยงามครับ
เปิดกล้องยัง
ไอโดป๊อก โดนจนได้
เดี๋ยวป๊อกป๊อก ตัวแค่นี้มันกัด น้ำบานขนาดนี้ เอาแล้วครับไม่แห้วแล้วครับ
ไม่แห้วครับปลาช่อน ไอโดป๊อกครับ ใส่จะได้กับข้าวอีกหนึ่งตัวครับ เฮ้ยโอ้ย กับข้าวไปแล้ว โธ่ หลุดครับ กลับที่พักแล้วมืด บรรยากาศสวยงามครับ กลับครับ ตีเหยื่อปลอมตอนเช้าไม่ได้ตัวเลย แดดออกแล้วครับ ร้อน กลับไปทำกับข้าวแล้วครับ กลับไปทำกับข้าวปลาที่ได้เมื่อคืนนะครับกับเมื่อวาน ใช้เรือพายมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับมันไม่เหมือนเรือเครื่อง เรือลำใหญ่ด้วยหนัก นี่นะครับปลาโดยรวมที่ได้มาก็มีปลากระทิง เดี๋ยวเราจะต้มยำกับปลาขยงทงแล้วก็ปลาชะโดนะครับ ส่วนที่เหลือปลาเก็ตก็ ทอดกรอบอย่างเดียวก้างเยอะ ทำปลาครับ เริ่มแล้วครับ ชะโดป๊อกต้มยำ ต้มยำปลารวมครับ ทอดเมนูทอดกับเมนูต้มยำ
ถึงแล้ว
อันนี้แม่บ้านทอดปลานะครับ สั่งมาจากบางใหญ่
พอได้ไหมคะ
พอได้อยู่ นี่จะเป็นต้มยำนะครับ โอเคน้ำต้มยำเดือดแล้วเตรียมใส่ปลา อันนี้จะเป็นปลารวมนะครับ โอเคครับต้มยำเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ มีชะโดปลากดแล้วก็ปลาขยงปลากระทิง นี่นะครับต้มยำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย รอรับประทานกันได้ครับ นี่ปลาชะโดป๊อกต้มยำ อันนี้จะเป็นต้มยำรวมนะครับแล้วก็ ปลาฉลาดแล้วก็กระมังไซส์ใหญ่
โคตรหอมอ่ะ
อันนี้เราจะมากินกันนะครับอันนี้เป็นกับข้าวนี่ต้มยำ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอก ชิลๆครับ กินข้าวครับกินแบบง่ายๆครับปลาหากันเอง ข้าวก็นึ่งกันเองครับ
อันนี้ผลงานของเมื่อวานตอนคืนตอนเย็น
อันนี้
หมูดำ
ยามเช้าครับ
หมูดำ คุโรบุตะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนแพนะครับที่เขาเรียกว่าแพลูกแก้ว ทุกอย่างอยู่ในความสงบนะครับตอนนี้ บรรยากาศสวยงามมากครับ แต่ส่วนมากจะติดต่อเยอะไปหน่อยปลาหน้าดิน
วันนี้เอามาโบ๊ทตรงนี้ก็นู่นแหละกิ่งไม้แม่งก็เกี่ยว คอยพวกที่นั่งคั่วอยู่นั่นแหละ
วิ่งเข้ากอไปเสยกิ่งไม้เสยหน้าแหก
สวัสดีครับ ชัดบางใหญ่ครับ หลังจากห่างหายไป10 กว่าปีกลับสู่วงการตกปลาอีกครั้ง ได้แต่แต้มเล็กแต้มน้อย 6-7 แต้มครับวันนี้ ก็ถือว่าพอใช้ได้ รอบหน้าว่ากันใหม่
ผมตุ๋ยแสงจันทร์ถาวรครับวันนี้ มาแพ ศรีสวัสดิ์ครับแพศรีสวัสดิ์ วันนี้ เปิดตัวแรกเลยครับ แต้มแรกของผมเองครับ แล้วก็นอนยาวครับ
มาเป็นแม่ครัว ยอดเยี่ยมวันนี้สนุกมากเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายกลับแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ